สวัสดีครับบอมนรากรลูกไส้ในพรพิรดีครับ
อันนี้บอมละลากรเพชรลำเพลินศิลปินรับเชิญเช่นกันครับลูกไส้แม่พ่อนพิรดีเพื่อนมาซอยไอซอยไส้เปิดฤดูกาลเมื่อนี้เอามาคือหลักกิโลไทยบันนี้ ฮะ ฮะเขาโชคฮะ
เอากับว่าก็เป็นศิลปินน้ำแน่ตี
เอา
ถ้าน้องแบมแบมลูกอีสานนะคะ ตูจ้า
มาคำมาป้ายเอาตั้งแต่มือแรกมือเต้ากันนี่น้องแบมแบมหรือว่าอีเป๋อ มาตั้งแต่ปีแรกอีพ่อแม่เขาก็สีจำได้ตั้งแต่ปีแรกที่เฮ็ดวงนะครับเป็นบอยหล่า มายกเต้นเนาะมาติดฉากซอยหัวหน้า
เฮียนอาเบิร์ดมาเป็นวงอย่าของอร่อย
มันจะทำวงเจากของนั่นล่ะเอาโบ
เดี๋ยว เอาซื้อไปขึ้นแล้วเนี่ย
เอาโบลาใหญ่หางครับให้พี่น้องมีความสุขความสนุกสนานกับโชว์ช่วงแรกของหมอลำลูกอีสานขอพี่น้องมวลๆครับ
ครับมาให้กำลังใจพระเอกบอมครับ วันนี้เป็นวันเปิดวงของ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ศิลปอะไรนะหมอลำ
ลูกอีสาน
ลูกอีสาน
แมนครับ
น้องเฟรม
นัฐา
ณัฐฐานะครับ นี่มาเต้นพระเอกหมิงครับผม <laughs> สวัสดีครับ
มาเห็นช่วงก็รอ
<laughs> พ่อเบิ่งตอนเช็ค sound เป็นเสียง พระเอกหมิงป่ะ
แมน
พ่อเห็นอยู่
แมนครับผม
แต่ว่าเพื่อนกันจะบอกไปตั้งแต่
เมื่อนี้ขออนุญาตพี่น้องทุกคนทุกคนถ้าน้องๆ แล้วก็พ่อพี่สาว เกเรจักมือเลยนะครับ
<laughs>
ขอพาพี่สาวปลดปล่อยจักมือพร้อมน้องๆครับ
ครับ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  มาให้กำลังใจนะครับ เป็นหมอลำ บ้านน้องอ่ะอยู่เนี่ยเล่ไปอีกจักโล2 โล บ้านเกิดบ้านไอ้แม่กิ๊กน่ะ เกิดอยู่ตำบลโคกศรี นี่แหละเราบ้านติดกันเลยเล่ไปนิดเดียวเนี่ยบ้านน้องไหลเนี่ย
อ๋อใกล้ๆนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ ก็คือเขาไปอีกแม่นบ่ครับ
จากหนาวัดตรงไปอีกประมาณสัก2 โล
บอแมนปีที่ผมมาล่ำวัดอยู่ลึกๆนะแม่นทางบ้านแม่บ่มันจะมีหมอลำวงหนึ่งที่เข้าไปในวัดป่าลึกๆไปเนี่ยเคยมีหมอลำมาไหม วัดป่าเคยมี หมอลำคณะไหนคะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ขวัญใจแฟนไหมนี่แหละ ไม่น่าจะเลยคลองไป อ๋อเออแสดงว่าผม
บ้านหมอไปทั้งนี้เนี่ยทางวัดลงไปนี่ อันนี้
พี่บอมดูแลหน่อยนะวันนี้มีเยอะมีเยอะ
เอาอันเมื่อกี้
อะไรนะครับ พี่หมิงขึ้นช่วงไหนคะ จะขึ้นอีกเป็นช่วงเพลงดังครั้งอดีตเหมือนเดิมเทพผู้เฒ่า สอดแจ้งครับกับพ่อพญากระเต้ยออกคอนเก่าคือเก่า ฉากแรกคือเก่าแต่ว่าเราเป็นพวกเมียสองครับเราเป็นพวกเมียสอง ย้ายไปหนาเวทีครับไปหนาเวที
โอ้
นาจะยุบฟังไหนผมก็บ่
มาคือเก่าครับก๋วยเตี๋ยวแม่ปวง ก๋วยเตี๋ยวยายปวงคนเก่าคนเดิม ไม่บริการถึงบ้านโคก เอ้ยบ้านน้องไหลเลยนะครับเนี่ย วายุคือแม่ปวงแต่เมื่อกี้
เสียงปรบมือสักครั้งให้แฟน คอนเสิร์ตช่วงแรก สร้างสรรค์พระเอกจะทำงานที่ก็
ให้คิดฮอดผัวเก่า
เดี๋ยว
ที่เคยสีเศร้าสีแรงจับจับฮะ
ที่หากินปากทั้งในวัดได้ว่า
มันได้บ้าตีนี่
เอออย่าไปหาเมา
เดี๋ยวนี้สุภาพกุลัมจะได้โบสถ์ถึงจังไหน
โอ้ยไม่อยากมึงเห็นอันนี้มึงอยากบวชอีกที
บอกขั้นได้บวชจักเทีย
ว่า
นี่
แม่นไผมาจากไสนี่หมู่เจ้าที่คอยเว้าอยู่เนี่ยหมู่เจ้าขึ้นมาหยัง
เออธรรมดาหลักศิลปินคือกันหลักกับหมอลำลูกอีสานหั่นน่ะ
ฮะ
ขึ้นมารายงานโตโต
โอ้บ่หันบ่ได้ขึ้นน้ำหมู่
บ่ได้ขึ้นน้ำหมู่มาเข้าใจเนาะ
บ่เตี้ย
อยากขึ้นมารายงานโตแบบพวกเจ้ายุทธว่าเฮ้ย มันจังไดบุญเนาะเขาเป็นตลกเนาะ
เอ้ยบอก
มารายงานโตก็ยังเขา
เอาข่อยก็ขึ้นมาผู้เดียวสั่นแม่
นั่นเร็ว
มึงกับว่าถามหน้าถามหลัง พ่อโบเพเว่
ขึ้นมากับบ้าวาดอกนี่ตีว่าหันขึ้นมามันหนาขาว
เออ
อันนี้มันเปลี่ยนหนาอย่างนี่
ว่าจะไปถามหน้าถามหลังอะไรผู้เจ้าสองคนแจ้งตัวพระท่านมั่นกับว่าเนี่ย
เอางั้นมาสีกลางๆจักหน่อยขออนุญาตได้งานโตสักวัน
เออ
หัวกล้วยหัวหยวกหัวปีว่าหันศิลปินเขารายงานโตไปแล้ว บัดนี้มานั่งเอกรายงานโตว่าเป็นอย่างผู้ใดคออย่างนั้น
ไอ้จุดสีลงอยู่จะขอส่งสัญญาณไหนถอ
เออ
ผู้ใดนะ
กูกะว่ามันเขาสิขาง่วงเอ้ามันมาท่านได้เศร้าคออยู่เดี๋ยวนี้
ไม่ยังเดี๋ยวว่า
ก็
มาหมอลำใหม่เนาะ
เดี๋ยว ขอออกโตเลยนะค่ะ
ออกโลด
อันเวทีนี่เขาลงได้พ่อเบิดนะคะผมบอกว่าให้ไปลงโรงเรียนลงโรงเรียน
ติ
มันเป็นอย่างมันลงวัดแต่ได้เวทีลงไปพ่อเบิดฉากซ้อนกันอยู่เห็นมั้ยเนี่ย
ป้องขายในห้างค่ะผู้ขาโซระยาฝ่าปีนขออนุญาตรายงานตัวหมอลำลูกอีสานเอาอีถัดไป
ได้อีกก็คือแม่แบบนี้ไล่ไปแล้ว
รายงานตัวอีกสักวันว่าหันว่าศิลปินรายงาน
เอาอีกรอบนึงก็ได้ดอกมันก็เสียหายดอกเพื่อน
สวัสดีค่ะผู้ขาตลกสาวกินมาอิมนะคะน้องแบมแบมลูกอีสานของเราเองนะคะ
เอา
ขนาดมันเก่ง
มันคือบ่ของ
อีปอบนี่มึงเบาจังไง
เอาตั้งค่อยๆก็นะแม่ตั้งดู
เฮ้ยมึงเบาแมงจังไงมันคือเบาที่ยังพระเทศแหล่แต่ยี่พระ
เสียงกับมันกับบ่ได้เนาะ มึงซื้อหยังกะลาว่าหันนี่
แบมแบมจ้า
โอ้ยมันเป็นตะซื้อไม่อยู่ล่ะเดี๋ยวเอียจะตั้งให้
เดี๋ยว เอาลองตั้งดูอยู่
มาจากไหนเอียอยู่ว่าเบิ้ง
กูว่ามึงเป็นตะซื้อบุ่มบุ่มไปยังสั่น ว่าจักตะซื้อบักบักไปยังสั่นมันเฮาขึ้นมา
มันจะมาบ่งมาบอกอีหยังกันเนี่ยเอาเด็กเขาลังอินเทสใหม่ๆอยู่
อันไหนอันไหน
หมูเด้ง
ไว้ จะว่าหมูเด้ง
รุ่นนี้มันหมูไทยกี่แล้ว
เขารายงานตัวบ่แล้วมีโซลายาฟ้าปีนนั่นอีถัดไปอีแบมแบมลูกอีสานเจ้าลูกอี
แบมแบม
ลูกอีแม่กูเนี่ยค่ะ ทุจ้า อีหลา
ว่าอย่าว่าอีหลาพอตายเมื่อวานก็บ่ถอปานนี้
ข้างโทษ ขออนุญาตหลายๆคนเลย นักบาทซะถอดจะว่าอีหลาถอด
เอาอีกแม่เอาอีกแม่
จะเฝ้าหยอกกันตั้งหัวคำเล่าเลยสิว่าได้รายงานตัวแล้วให้กูหน่อย
โอ้อย่าปล่อยควันอย่าปล่อยควันตลกบ่แม่นหนังผี
ตั้งแต่กูว่าไม่หนากูกับพ่อแห้งแล้วเนี่ยมาปล่อยควันชนะกูอยู่
รายงานตัวถอดเขาบอกหัวเป็นไผ่ดีเดียวนี่
สวัสดีจ้า อีฉันตลกสาวสวยว่าสวงน้องพวงตีนเปิมค่ะ
เนี่ยน้องพวงอ่ะ
จ้าบดขี่บดตกเนี่ยค่ะ
ให้คอยถามจากใจจริงนะเยาย
ถามหมดค่ะ
เจ้าได้นอนน้ำเขาจะเทียบ่
นอนน้ำผู้ใด
เยี่ยนไหนเยาย นักขวดเลย
อีใดอีขอบอีกลาง
เอาแม่นผู้ใดนะมาเอิ้นอีอันนี้พะนะ
ว่าจัก
ไปมาลุ่มจุ่มห้วยคือหมูออกคอกเนี่ยไป
ว่าอย่าขึ้นในท้วงขาดซีนแต่เยี่ยนนี่เยี่ยนนี่อยู่แถเอาจบมาเบิ่งสกันเงินท่าน่ะ ฮะ เอา โอ้ย
สาวแหล่ให้40เรียนมาขอยังไก่แก่คือบ่ยอมอยู่บ้านแบบหัวขมุ่นคนน่ะ
เออเปียงมาเปิด YouTube ฟังสะกอนทั้งจกทั้งทาจกนั่นคือดิ
อันนี้แหละคนจังจีนงานพี่เขาไว้เลยเนี่ย
จะไปดูถูกหล่อนได้ดิ
อุ้ยข้อเดียวกันเลยเจ๊ อ่านกินดีๆละอ่านแน่ฉลาดอยู่ข้างขวดนั่นน่ะ
เอาเบ้บาด
อย่าไปบอกหมอลำ เราขาวสู้เฮาคิดใหญ่ให้ใครถามแล้วเดี๋ยวนี้หมอลำไม่ติอยู่เดี๋ยวเนี่ย
หมอลำใหม่ดิ
เออหมอลำไม่ตัว
หมอลำไม่ติละ
เออหากระตั้งปีแรก
ปีแรกที่นี่
แมน
เมื่อนี้ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์พี่น้องขา ฝากทีมงานหมอลำลูกหลานบ้าน เป็นตะข้าว
บ้านน้อง เหี่ยงบ้านเป็นตะเข้า
เอากันหนองไหลหันดีเนาะ
มุกแง้งมันเลือกให้แท้
อันอย่าฝ่าดีใจเด้ออันว่าเข่าปี้นี่เฮาสิเก็บเงินบัดออกได้นี่
บ้านเป็นตะข้าวนี่หนองไหล หนองมาไหลซื่อๆกูย่านมันเรียกฟง
กูย่านมีพี่ฮอดปิงพุ่นละน้องเนี่ย
เอ้ย
คนละหนอง
พี่เว่ายังไงกูบ่สวงยังนั่นเนี่ย
สมมาหมาลำไม่เนาะพีค่อยโศกอาจจะไปขึ้นไปสูงเนาะ
โอ้โส
มึงลองมาอยู่ต่ำๆคือกูนี่มันจะเป็นหนัง
กระยานประสูงเนาะ
สมมาหมาลำไม่ใหญ่พวง
เออ
ตีนเปิม
เป็นหยัง
ข่อยก็บอกต่อเนื่องวัดติอัน ไม่กับว่าไม่ตั้งแต่หมอลำได้ฉากกับไม่ดินี่
วีโอ้ขอยบ่เว้าดอก
ไม่จนขึ้นบ่เบิดถือจังไหนมันว่างไว้มันเริ่มเอาขึ้นหรือมันตั้งไว้จังสั่น
เขาตั้งเหตุ
มันเป็นบ่เบิดคือคนเขาว่าอย่างนี้มาหาเสียงตัวไหนกูจะตบมันนี่หลงเพศนี่
กูกับว่าเข้าใจเนาะหลังคาจะได้ไปจำดินอยู่วันนี้เนาะ
หลังคาจำดินกูไม่ได้ว่าดอกกูขับรถเขามาที่แรกกูเห็นยอดอันนี้แหละ
ยอดเยี่ยง
มันไปสั้นไว้อยู่ข้างกำแพงกูว่ามันทากมัน ผู้ใดมาไงกระดอกกระเทียแต่กูวางทีล่ะ
ฝากไปบอกหัวหน้าเฟมเนี่ย
ฝากบอกนะ
ว่าจังได
หัวหน้าเฟมบักเฟมณัฐพล
หัวหน้าโอ้ยใครเกลียดเขาเนี่ยเอิ้นบักจังไดเราเนี่ย
มันเกิดมาบ้านอีกตัวภาษาหัวหน้าซื่อๆเนาะ
เขาเป็นหัวหน้าเขาเป็นหัวหน้าก็ให้เกียรติเขาเนี่ย
กูเป็นลูกน้องมันสิเป็นหยัง
เป็นหัวหน้าซื่อๆไม่ใช่กูเอิ้นพ่อพุทธิ
เอาเอิ้นคุณเฟรมคุณเนาะ
ว่าติคุณเฟมพุติ
โอ้ฟอสเฟรม
หมู่บ้านกูยังเอิญบักเฟมอยู่เนาะ
กับบ้าน
บัดมื่อนี้ไม่จอดโทรทัศน์กับให้กูเอิญคุณพะว่า กูก็เป็นบ้าลึงเจ้าของ หมอลำลูกอีสานพี่น้องหมอลำบ้านเฮาหมอลำลูกหมอลำหลานลูกอีสานฝากไว้ให้พี่ให้น้องเฮาเอาความไปอีกบ่บัดมาเมาหลายใหญ่ห่างได้ใหญ่ คันบ่เมานี่ลูกหลานเฮาก็สิเปลี่ยนชุดบ่ทัน
ที่แม่นแม่นแม่นที่หลี
ที่เตรียมโชว์สวยสวยงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้แย่งเด้อพี่น้องเด้อหมอลำไม่ยสไปตีเสวงไงเพิ่นฝากตุ่มเอากันค่ะ
เป็นไออาอยู่ดิ เอาว่าไอ้นี่พอนี้ตายกับบ้านเนี่ย
แต่ละทีมงานหนู
สวัสดีพ่อใหญ่กับตายขาวเด้อค่ะเด้อ
แต่ละยี่พอข่อยยืดใส่
ว่าไป
คุณนำทีมงานวงหนูพานมาให้เกียรติมาเบิ้งมือนี่มาเบิ้งลูกเบิ้งเต้า
เอาบอกข้าวมาขายสวนค่ะแต่
บักข้าวมาขายกันในบ้านเขาเกิดทุนี้
โอ้ยเอาขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
สมน้ำหน้าผู้ให้หลาย
บาทเนี่ยก็มาโสดเบิดบานค่ะ
คือว่าจังสัน
อ๋อก็มาโสดเบิดบ้านกับผู้ให้ด้วยเนาะ
เว้าหยอกซื่อๆดอกใหญ่
กันผู้หายผมมีคนเอาก็เลยได้โสด
แมน แมน
เผายี่ถิ่มรถ
เออเว้าหยอกซื่อๆขั้นบ่เว้ากับบ่ได้หัวขั้นบ่ผัวมันเหี่ยวฝือ
แมน
เฮ็ดจะได้หล่าห้าวบาทนี่ปล่อยโชว์เด้
ต่อไปที่ปล่อยโชว์ศิลปินเข้าล่ามโซ่ไม่ได้ตอนนี้จังไม่สิปล่อยโซ่
โอ้ยหมอลำไม่หอลามฮอดโซ่พุติสู
ตั้งแต่หมูเด้งอยู่เขาเขียวเขา
เอามันให้เนาะ เอาไปไปไปมุ้เจ้าเฝ้าเข้าไปคอยสิปล่อยโชว์
เอาพี่น้องฝากตอนเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเฮ้าบ้านหนองไหลพี่น้องตำบลโคกศรีพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องในไหลสดเบิร์ดสุผู้สุคนฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานลูกอีสานขอฝากผลงานก่อนดีค่ะขอเป็นแรงใจจ้า